สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ R สามหก S Open Source Handheld Game เครื่องเกม Retro ทรงเกมบอยครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวเกมคอนโซลนะครับ R สามหก S นะครับซึ่งเป็นเครื่องเกมที่จริงๆแล้วมันออกมานานแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็เพิ่งได้มารีวิว แล้วผมก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องจ่ายไปแพงก็ได้นะครับเราก็สามารถเล่นเกม Retro Handheld ได้นะครับด้วย R สามหก S นี่เองนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้าน Swiss Hotel ห้าจี นะครับที่ส่งตัว R สามหก S Game Console Handheld มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับผมจะแปะลิงก์ใน description นะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในลิงก์เลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูกันที่ตัว R สามหก S ตัวนี้กันก่อนนะครับเอาจริงๆผมเห็นมันตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบรนด์ Power Kitting นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะผมมีความรู้สึกว่าพวกเครื่องเกมพวกนี้เขาก็ โอ อี เอ็ม มาจากโรงงานเกมเดียวกันเองนะครับเปลี่ยนสเปคแล้วก็ custom อะไรนิดหน่อยๆให้เป็นแบรนด์ตัวเองละกันนะฮะอันนี้ก็เป็นละเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจว่าตัวเครื่องเกมพวกนี้มันผลิตจากที่จีนอยู่แล้วนะครับโรงงานเขาก็จะมีโรงงานที่ผลิตตัวพวกนี้อยู่นะครับทีนี้นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าด้วยสีสันเอ่ยลูกเล่นของเขาเอ่ยแล้วสเปคที่เพียงพอต่อการเล่นเกมเรโทรนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นมันอยู่ที่เรื่องของความคุ้มค่ามากๆด้วยนะครับผมเอาจริงๆนะผมบอกเรื่องของราคาตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะถ้าคุณมีตังค์ หนึ่งพัน บาทนะคุณเอาไปซื้อเนี่ย R สามหก S ใน Shopee นะครับคุณจะมีทอนกลับมาด้วยนะครับเพราะราคารวมส่วนลดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะดังนั้นคุณอาจจะไม่ต้องไปซื้อยี่ห้อแพงๆนะครับแต่ว่ามันอาจจะติดในเรื่องของวัสดุอะไรนิดหน่อยๆนะครับผมมาดูกันละกันว่า R สามหก S ตัวนี้จะให้อะไรคุณได้บ้างเครื่องเกม Retro Handheld ราคาประมาณนี้นะครับหน้ากล่องเขาก็บอกว่าตัวนี้นะครับจะเป็นเกมคอนโซลนะครับที่มี resolution อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับแน่นอนว่าจอเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็ให้เป็นจอ ไอ พี เอส มานั่นเองนะครับก็จะมี mock up ตัวรูปเครื่องเกมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนคำว่าว้าว ผมโอเคนะฮะตรงนี้ก็จะมีเขียนคำว่าโมเดลนะครับ R สามหก S นะครับก็จะมีตัวจอยสติ๊กนะครับแล้วก็จะมีชิปนะครับผมว่ากันด้วยชิปนะครับตัวนี้นะครับจะใช้ ซี พี ยู นะครับผมเป็น อาร์ เค สามสามสองหก นะครับเป็น ซี พี ยู อาร์ม หกสิบสี่ บิต Cortex เอ สามสิบห้า นะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะมีความเร็วที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมก็เพียงพอต่อการเล่นเกม Retro Handheld ในปัจจุบันแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยได้ถึงตัว PSP สีนะครับก็จะมีมาบอกว่าข้างกล่องก็จะมีสีอยู่ประมาณนี้นะ จะมีสีตั้งแต่สีเทาสีแดงอะไรจนถึงสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับผมว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ ข้างในนะครับก็จะเหมือนเครื่องเกม Retro Handheld ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องมีการขนส่งเนาะมาจากต่างประเทศเอยหรือว่าส่งในประเทศมันก็ต้องมีการที่จะต้อง protect ตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นเนาะนะฮะเขาก็จะมีโฟมมาอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ เพื่อกันกระแทกตัวอนาล็อกแล้วก็ตัวปุ่มแล้วก็ตัวหน้าจอ ก็จะมีตัวสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้บอกอะไรเรามากนะครับ แล้วก็จะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเช็ดฟิล์มกันรอยนั่นเองเช็ดหน้าจอนะครับ ก็ให้มาอยู่ในชุดประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นปกติของธรรมดานะครับ เป็นธรรมเนียมของตัวเครื่องเกม Retro Handheld อยู่แล้วว่าเขาก็จะมีของให้ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์อยู่แล้วนะนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปหวังเรื่องอะแดปเตอร์นะครับ เอาละเรามาดูที่ตัวของตัวเครื่องเกมนะครับ ตัวเครื่องเกมเนี่ยก็เป็นเหมือนรูปทรงเกมบอยนะครับ ถ้าใครได้เคยเห็นผมเคยแกะเครื่อง Albonic Miu U นะครับ Trim ยู ไอ นะครับ ตัวนั้นก็จะคล้ายๆกันนะครับผมวัสดุเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่ได้ขี้เหร่นะ งานประกอบของเขาเนี่ยก็เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดูมีเกรดมากๆอยู่นะครับผม อืมไม่ได้แย่เลยนะครับผมปุ่มกดเนี่ยก็มีความแน่นนะครับของปุ่มกดอยู่นะครับ เชื่อว่านะครับมีหลายๆช่องน่าจะเคยรีวิวตัว R สามสิบหก S ไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ชมไปว่าเอ้ยตัวนี้มันก็ Retro Handheld ที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมวัสดุผมให้คะแนนอยู่ประมาณ เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ เพราะว่าวัสดุดีนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับมันสามารถเปิดนะครับแบตเตอรี่ออกมาได้นะครับ หมายความว่าเวลาแบตเตอรี่เสื่อมนะคุณสามารถซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าคุณสามารถแก้ไขเครื่องเกมได้เบื้องต้นก็ถือว่าโอเคนะด้านหลังนะครับก็จะมีตัวปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง แล้วก็มี อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเล่นเกมที่มันต้องใช้ก็มันก็สะดวกดีเหมือนกันแต่สำหรับผมนะถ้า layout ของปุ่มมันอยู่ประมาณนี้มันกดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามีให้มาก็ดีกว่าไม่มีให้นะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่แน่นๆเหมือนกันแล้วก็กดง่ายๆนะครับ กดลงไปง่ายๆมีเสียงกึกกึกกึกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้วัสดุที่แบบแย่ๆนะครับเป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมสีที่ผมได้มาเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งสีม่วงตัวนี้จะเป็นแบบ transpiration นะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะเห็นตัวแผงวงจรนะครับ แล้วก็จะมีเห็นตัวพอร์ตต่างๆนะครับ ว่าเขามีงานประกอบยังไงนะฮะ มีปุ่ม A B X Y นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็มีปุ่ม D-pad อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งปุ่ม A B X Y เนี่ยออกแนวนุ่มๆนะครับ แต่แอบแข็งๆหน่อยกดแบบ feeling แบบนุ่มๆ แต่มันดันมีความแข็งอยู่นะครับ ดังนั้นก็ ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกแค่เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบบเออแข็งๆอะ แค่นั้นเองนะครับปุ่ม เอ เอ็กซ์ วาย จะเป็น Layout แบบตัว Nintendo นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Select กับ Start นะครับแล้วก็จะมีตัว Analog นะ Analog ตัวนี้จะเป็นแบบ Mini Analog นะครับซึ่ง Analog ก็จะคล้ายๆกับพวก Switch เหมือนกันนะครับผมก็เป็น Analog แบบตัวเล็กๆนะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะใช้ตัวครอบปุ่มของ Nintendo Switch ได้นะครับอะไรประมาณนี้ปุ่ม Volume Up Volume Down จะอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถปรับเสียงได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับแล้วก็มีปุ่ม Reset นะนะครับด้านล่างนะครับจะมีพอร์ตอยู่สองพอร์ตนะซึ่งพอร์ตสองพอร์ตนี้ต่างกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ดี ซี นะครับเอาไว้ชาร์จแบตนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว โอ ที จี นะครับเอาไว้โอนถ่ายข้อมูลนะฮะดังนั้นสองพอร์ตนี้จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเราสามารถโอนถ่ายข้อมูลได้พอร์ตนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จนั่นเองนะครับดังนั้นก็อย่างงงแล้วกันเพราะว่าจะมีตัวสัญลักษณ์บอกไว้อยู่แล้วนะฮะ speaker ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งเสียงเนี่ยทั้งหมดมันจะออกด้านล่างนะครับซึ่งถ้าใครจะเห็นโครงใสๆเนี่ยมันจะมี speaker อยู่ตรงนี้นะครับซึ่ง speaker มันก็ไม่ได้เป็น speaker แบบมาติดตัวเคสของเครื่องนะครับมันจะอยู่ด้านในนะครับมันก็จะแค่เป็นรูส่งเสียงเฉยๆออกมานั่นเองนะครับดังนั้นก็ไม่ใช่แบบ speaker ที่มันแบบว่าเออมีคุณภาพอะไรมากนักแต่เสียงก็โอเคอยู่ด้านนี้นะครับก็จะมีตัวใส่ micro เอส ดี card นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวใส่ ROM เกมนะครับใส่ข้อมูลนะครับถ้าใครอยากจะลงเกมเพิ่มก็ดึง micro เอส ดี card ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับหรือมือถือนะครับก็โหลดเกมมาแล้วก็ใส่เข้าไปได้ในโฟลเดอร์ที่เกมที่ต้องการนะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นใส่ micro เอส ดี card เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เขียนว่า โอ เอส นะนะครับทุก R สามสิบหก S นะครับหรือว่าเครื่องของ Power Kitting เนี่ยนะครับจะบอกไว้เลยว่าเขามีความสามารถในการเปลี่ยนเฟิร์มแวร์ได้ง่ายๆโดยการเอาไปแฟลชตัวเฟิร์มแวร์ micro เอส ดี card นะครับซึ่งตัวนี้นะครับสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะมีตัวเฟิร์มแวร์อยู่ข้างในแล้วนะครับที่เรียกว่า Emulac นะอันนี้เป็นเฟิร์มแวร์ที่ติดมากับโรงงานนะครับแต่คุณผู้ชมสามารถไปเปลี่ยนเป็น ArkOS นะครับ Lognic หรือว่าเฟิร์มแวร์อะไรก็ตามที่คุณผู้ชมอยากจะลงได้ด้วยการแฟลช micro เอส ดี card แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองรับ โอ เอส ที่คนที่ใช้งานต้องการนั่นเองนะครับ ยู ไอ มันก็จะมีความต่างความด้านความสามารถนะครับความเสถียรต่างกันนะครับถ้าใครอยากจะลองลงเฟิร์มแวร์ก็สามารถเสียบ เอส ดี card ได้ตรงนี้โอเคนะครับพูดมามากแล้วนะครับผมหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบ Vibrant นะครับ สามจุดห้า นิ้วนะครับเป็น ไอ พี เอส Display นะนะครับอย่างที่บอกก็จะเป็น Resolution อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับลืมบอกไปนะครับแบตเตอรี่ที่บอกไว้เมื่อกี้ว่าสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อนะครับเล่นได้สูงสุดอยู่ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับว่าด้านในเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับ อ่าเนี่ยครับเปิดเครื่องมานะครับเขาก็จะเขียนไว้ว่า R สามสิบหก S นะครับเป็น Open Source Console นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับการเป็น Open Source Console มันหมายความว่าคุณสามารถลงเฟิร์มแวร์ให้เขาได้ง่ายๆเลยโอเคนะครับ ยู ไอ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยู ไอ ก็จะมี Emulator ขึ้นมาให้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเขาก็จะมีรูป art อย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น Emulac นะครับซึ่ง Emulac จริงๆแล้วเนี่ยเขาเลิก support โอ เอส ของเครื่องเกม Retro Handheld ไปแล้วนะครับก็อาจจะไม่มีอัปเดตนะครับนอกจากมีคนไปโมมาใหม่นะฮะดังนั้นก็ตัวนี้ก็จะไม่มีอัปเดตนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า Emulac ตัวเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันเสถียรพอที่จะเล่นเกมอะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับซึ่งเนี่ยมันก็ ยู ไอ มันก็จะน่าใช้น่าใช้อย่างนี้นะครับผมซึ่งเนี่ยมันจะไปสุดที่ตัวเกม PSP นะครับอ่ะนะครับเวลาเราจะเข้าเกมนะครับอย่างผมจะเข้าเกม PSP ใช่ไหมอ่ะตัวนี้นะแล้วก็เลือกเกมนะครับเกมที่เขาให้มาเนี่ยมีถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เกมนะครับรวมกับ ยี่สิบเอ็ด บวกบวก Emulator นะครับผมตั้งแต่เครื่องเกม Famicom Arcade Mega Drive อะไร เอ็น หกสิบสี่ อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นคุณผู้ชมมีเกมเล่นแน่นอนนะครับอาจจะลองเลือกเกมดูก่อนนะครับถ้าไม่มีเกมที่อยากเล่นเกมประมาณนั้นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นตัวเกมนะครับกราฟิกดีๆนิดนึงนะครับอย่างเช่น Tekken นั่นเองนะฮะนี่นะครับตัว Emulac เนี่ยเขาก็ขับเคลื่อนด้วย RetroArch นั่นเองเหมือนกันเขามีสอดไส้ข้างในเป็น RetroArch นะครับและ RetroArch นะครับก็จะขับเคลื่อนอีกอย่างมันด้วยตัว พี พี เอส พี พี นะครับก็เป็นเอาไว้ในฐานที่เข้าใจว่าตัวนี้มันใช้ พี พี เอส พี พี ในการรันนะครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวลองสู้กับ ซี พี ยู กันดูนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ผมจะใช้ King นะครับแล้วก็ให้สู้กับ King ไปเลยเฮ้ยผมว่ามันลื่นอยู่นะมันไม่ได้แย่เลยแม้จะเป็นอ่า ซี พี ยู ที่แบบผลิต โอ อี เอ็ม มานั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีช่วง cutscene ที่มันกระตุกกระตุกนะครับแน่นอนว่าเราสามารถปรับตั้งค่าได้อ่ะสมมติว่าผมจะปรับตั้งค่าใช่ไหมนะอ่ะผมผมจะปรับตั้งค่าตัวนี้ผม select แล้วกด X นะครับ select แล้วกด B นั่นแหละนะฮะเราก็สามารถเข้าไปสู่หน้าตั้งค่าของ พี พี เอส พี พี ได้นะครับซึ่งเราก็จะเข้าไปสู่การ setting นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีการ setting กราฟิกได้นะครับซึ่งการกราฟิกนะเราสามารถ auto frame skip ไปได้นะครับแล้วก็อาจจะเปิด frame skip เราต้องการนะครับแล้วก็อาจจะปรับ render resolution นะครับ render resolution ของ พี พี เอส พี พี ได้นะครับแต่ผมก็จะปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับซึ่งให้ภาพมันเสถียรมากขึ้นที่สุดเท่านั้นเองอ่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับผมอุ้ยโดนโดนตบเลยมันจะมี lag ๆบ้างนิดหน่อยนะครับตามสภาพของ ซี พี ยู นะเนี่ยดังนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องไปตกใจมันเอื้อเอื้อเอื้อเฮ้ยโหแรงว่ะนี่ทุ่มไปเลยนะฮะนี่ถีบโป้งอุ้ยโดนนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมภาพมันก็ลื่นๆอยู่นะถ้าใครจะเอามาเล่น PSP ผมว่าเล่นได้อยู่นะครับ God of War ก็เวอร์อะไรผมว่าเล่นได้อยู่แล้วแหละเล่น Tekken ได้นะครับ God of War น่าจะประมาณสามสิบเฟรมนะครับประมาณนั้นนี่ถีบไปเลย นี่เอาอีกทีอืมทีโอ้ยนะครับโดนผมปรับคอมยากไปหน่อยอ่ะเวลาเราจะออกจากเกมนะครับเรากดตัว select แล้วก็ start นะครับผมซึ่งอันนี้เป็น Tekken เนาะ Tekken กราฟิกเขาก็อย่างที่รู้ครับมันโหดอยู่แล้วนะครับดังนั้นเขาก็โอเคนะผมว่ามันก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปนะครับดูที่ตัวเครื่องเกมที่น่าสนใจกันนี้นะฮะเครื่องเกมนี้ก็จะมี Nintendo ดี เอส ด้วยนะครับนี่ Gameboy Advance นะครับ Game Boy Color นะครับ Nintendo สี่เนี่ย Nintendo สี่ก็มีนะครับผมอ่ะ Super Mario หกสิบสี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมนี้กันดูนะครับว่าเออมันลื่นแบบไหนนะครับแล้ว Analog เล่นเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่น Super Mario หกสิบสี่กันดีกว่านะครับผมเนี่ยเห็นไหมเขาจะรันด้วย RetroArch นะครับดังนั้นตัวไส้ในจริงๆก็คือ RetroArch นะครับเนี่ยนะใช้ Analog ในการควบคุมนะไม่แย่เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าเกมกันดีกว่านะครับนี่เห็นไหมภาพมันก็สดใสคมๆสวยๆนะครับแต่มันอาจจะมี character ของภาพที่แบบว่ามี contrast มากไปหน่อยนะครับอย่างเจ้าหญิงพีชตัวนี้มันจะมีดำๆนิดนึงนะครับมันอาจจะเป็น bug ของ emulator ที่เขาสอดมาใน RetroArch นั่นเองนะครับดังนั้นไม่ไม่ต้องไปตกใจอะไรมันมันเล่นได้จบแหละเนี่ยโดยรวมเครื่องมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันสามารถเล่นได้ทุกเกมทุกเครื่องที่เขาเคลมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น Nintendo สิบสี่นะครับ PlayStation วันนะครับ Nintendo ดี เอส นะครับแล้วก็ PSP นะครับซึ่ง PSP เนี่ยเครื่องไหนเล่นได้ก็ถือว่าเล่นได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับแล้วยิ่งราคาประมาณนี้อีกประมาณ แปดร้อยอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถเล่น PSP ได้ในราคา แปดร้อย ผมว่าก็มันก็ถือว่าดีแล้วนะนี่เป็นไงฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นะโอเคนะครับมาริโอก็จะมีเงาเงานิดหน่อยนะครับมี contrast เพิ่มนิดหน่อยแต่เล่นได้นะผมว่ามันก็ประมาณ หกสิบ ด้วยซ้ำนะครับอาจจะต้องไปปรับภาพใน RetroArch แหละแต่ว่าอันนี้ผมมาเล่นโชว์ให้ดูเฉยๆว่าเออมันก็ไม่ได้แย่นะครับไปกันเลยนะครับเข้าปราสาทผมชอบเล่นนะเกม Mario หกสิบสี่เนี่ยถ้าเป็นเครื่อง หกสิบสี่นะผมจะเล่นเกม Mario เลยเพราะว่ามันเป็นภาคเดียวนะครับที่มันเข้าไปในปราสาทและเข้าไปในรูปภาพได้นะครับป๊าบเข้าไปนะฮะมาดูซิในด่านเป็นไงเนี่ยในด่านมันก็สดใสสดใสนะครับแต่ว่าตัว Mario มันจะมี contrast ที่ที่ตัวนิดหน่อยนะครับสีมันสีมันไม่ได้สดแบบเหมือนกับเครื่องแรงๆนะครับผมเครื่องแรงๆมันสีมันจะตรงนะครับแต่นี้มันจะมี contrast เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่ glitch ด้วยซ้ำนะครับแล้วเป็น bug แหละอาจจะต้องไปปรับนะครับแต่ว่าเล่นได้ไม่มีปัญหาอุ้ยโดนชนเจ็บอนาล็อกใช้งานดีนะครับ feeling ทั้งอนาล็อกทั้งปุ่มกด เอ บี เอ็กซ์ วาย ถือว่าใช้งานโอเคนะก็เหมาะสมกับสเปคที่เขาให้มานะครับเนี่ยเนี่ยโอ้มืดตื้อเลยตรงนี้ <laughs> อันนั้น contrast นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ยังมี texture อยู่ไม่ได้แบบว่าเป็น glitch ตัวกราฟิกไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะข้ามอุ้ยอันนี้เห็นไหมเออได้อยู่นะฮะโอเคนี่ก็ ข้ามไปนะครับ ข้ามแผ่นไม้นะครับ เป็นภาคเดียวนะครับที่กินเหรียญแล้วมาริโอจะเพิ่มเลือดนะครับผม ถ้าเพิ่มเลือดไม่ได้แบบนี้นี่ คงจะแย่อยู่นะครับ ปุ๊บ ไป นี่ขึ้นมาเจอนะครับ ตัวบอมเบอร์แมนไม่ใช่ตัวศัตรูบอสนะครับอ่ะสู้ เราสู้กันหน่อยมา อุ้ยตก บอสงง มึงลงไปทำอะไร อันนี้มา ป้าบเนี่ย โยนไอ้บ้านี่สามครั้งนะครับ เราถึงจะชนะนะครับ วิธีการชนะไอ้ตัวนี้นะครับ โยนครั้งแรกมัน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 จะหันมองตามเราถ้าเราวิ่งวนมันนะฮะ ให้เราวิ่งออกมาจากมันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเข้าไปข้างหลังมันใหม่แล้วยกมันโยนใหม่นะครับ อันนี้ครั้งที่สองนะ เป็นบอสที่ผมเจอหน้ามันน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งแล้วนะครับ อืออย่าเข้าไปใกล้ๆแขนนะครับ มันจะเหวี่ยงเราโยนเลยทันทีนะครับ ไอ้อ่ะเราก็โยนมัน สุดท้ายมันจะตายภายในครั้งที่สามมันจะกลายเป็น ดาวนะครับ ปุ้มเนี่ยเป็นไงฮะ เป็นโกโก้ครันช์นะครับ ดาวจะออกมาให้เรา ได้ยนโฉมนะฮะแล้วก็จะไปเก็บหน้าชนะด่านที่หนึ่งนั่นเองนะครับ มันก็จะได้ดาวเป็นของรางวัลนะครับผม อันนี้ก็คือ Mario หกสิบสี่นะนะฮะ โอเคนะ ผมว่ามันก็เล่นได้ลื่นๆนะครับผมประมาณ หกสิบ เฟรมเลยด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีแบบภาพดำๆในบางช่วงของตัวละครหรือว่าด่านนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมผมว่าก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ วิธีการออกก็อย่างที่บอกครับกด select แล้วก็ start นะครับผมอ่ะนะก็ กดอีกครั้งถึงจะปิดนะครับ ถ้าเป็น emu อื่นนอกจาก PSP นะเราสามารถตั้งค่าโดย select กด X นะครับ มันก็จะมีตัวตั้งค่าขึ้นมาให้นะครับผมผมสามารถกด resume เข้าไปได้เห็นไหมมันครอบทับด้วย RetroArch แหละเห็นไหมนี่นะครับก็ออกไปหน้าจอเมนูเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นกลับไป Emulac เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ Emulac เขาก็ดึงตัว Open Source ของ RetroArch มานั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับการลองเกมของเครื่องตัว R สามหก S นะครับ ผมมองว่ามันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาประมาณหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มันอยู่ประมาณถ้าเป็นราคาเต็มนะครับ มันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมีโค้ดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมจะแนบไว้ใน description นะนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปเก็บโค้ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาไปลดมันได้นะครับ ราคามันจะเหลืออยู่ แปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง คุณจะได้เครื่องตัว R สามหก S ที่เป็น retro handheld ที่แบบเล่นได้ดีแบบนี้นะครับ ไปเลยนะครับผม ผมเคยมีคอมเมนต์ถามมาว่า เอ้ยพี่มี retro handheld ประมาณหลักร้อยไหมนะครับ ตัวนี้มีมาแล้วนะครับ หลักร้อยนะครับ อยู่ในช่วง range ไม่เกินพวก Miyoo Mini ด้วยซ้ำนะครับ ผมอยู่ประมาณหลัก เก้าร้อย แปดร้อย นะครับ ตัวนี้เล่นได้ถึง PSP มี Analog นะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากทีเดียวนะครับผมสำหรับตัว R สามสิบหก S นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับร้าน Switch Sotel ห้าจี นะครับที่ส่งตัว R สามสิบหก S Retro Handheld Console มาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ใน description นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทาง AAgadget ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ AAgadget ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.